จังหวัดน่าน เมืองน่านสู่เมืองอัจฉริยะ
นายกท่านปลัดเทศบาลและตัวแทนที่เข้าร่วมการประชุมนะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็นการประชุมงบประมาณและก็กิจกรรมที่จะทำภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เมื่อสักครู่นี้คือเป็นผลงานที่ทางสันนิบาตจังหวัดพิษณุโลกได้ดำเนินการแล้วก็ทางสันนิบาตแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาให้เรารายงานด้วยนะ เขาถามว่า จังหวัดพิษณุโลกของเราเนี่ยพร้อมที่จะรับเป็นเจ้าภาพการประชุมสันนิบาตภาคเหนือต่อไปไหม ซึ่งตัวนั้นเองก็บอกว่ายินดีและพร้อมเพราะพวกเรา ยี่สิบหก แห่งและพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพ ทีนี้ก็ วันประชุมวันนั้นก็มีจังหวัดนครสวรรค์นะคะมาเป็นตัวแจม มาขอด้วย ขอสมัครเป็นเจ้าภาพด้วย แล้วก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่ละกันตรงไหนก็ได้ก็เหมือนกันก็ท้องถิ่นเหมือนกันก็ถ้าจะมาพิษณุโลกนะคะเราก็ยินดีและถ้าจะไปนครสวรรค์เราก็ยินดีไม่เป็นไรนะคะก็
ครับก็ขอขอบคุณ ครั้งที่ห้าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับก็เป็นการประชุมสันนิบาตสัญจรที่โรงเรียนบ้านแยงอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งเอกสารรายงานการประชุมนะทางฝ่ายเลขาก็ได้ แจกจ่ายให้กับทางท่านสมาชิกสภา สมาชิกสันนิบาตเทศบาลได้รับทราบเลยนะครับซึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ระเบียบวาระที่สามก็เป็นเรื่องที่สืบเนื่องจากรับทราบแล้วก็ได้อนุมัตินะซึ่งโครงการทั้งหลายก็ได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางสาธารณภัยเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่โรงแรมทับแดงนะครับก็ที่ประชุมรับทราบนะครับ ทราบนะครับแต่ครั้งนั้นนะครับคือพอดีท่านท้องถิ่นจังหวัดติดภารกิจก็เรื่องเทศบาลนครพิษณุโลกเทศบาล สันนิบาตจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็จะมีการพูดคุย ต่างๆนะครับ เรื่องที่สี่ก็มีการพูดคุยสำนักงบแต่เทศบาลตำบลหรืออบตเนี่ยก็จะยังขอผ่านกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ครับพิษณุโลกที่ผ่านมานะครับที่บ้านแดงนะครับก็นำเรียนให้ที่ประชุมได้รับทราบนะครับขอเรียนเชิญท่านนายกประกอบการสัมมนาที่แจกจ่ายให้กับสมาชิกได้รับทราบเลยนะครับ ก็ขอ เป็นมีรายรับระหว่างปีที่เป็นรายได้ที่จะ ปีรับมาประมาณสามแสนนะครับเป็นยอดรวมรายรับเมื่อปีหกให้ความรู้ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ดบาทต่อไปเป็นเรื่องเพื่อทราบเรื่องที่สองนะครับ เรื่อง
มวลกฎหมายท้องถิ่นนะคะที่ทางกรมได้เสนอไปในนั้นซึ่งเราก็บอกว่าเราไม่อยากให้เอาพรบท้องที่เนี่ยมาใช้ในเขตเทศบาลนั่นก็หมายความว่าในเขตเทศบาลเนี่ยไม่ควรจะมีกำนันผู้ใหญ่บ้านอันนี้ก็มีการต่อรองไปอย่างนี้แต่ก็ยังเงียบอยู่อย่างเดิมนะคะยังเงียบอยู่อย่างเดิมก็ยังไม่
ทุกแห่งเงินท่วมหมดนะคะ เข้าใจว่าเทศบาลและอบทเนี่ยได้รับเงินจัดจัดสรรมาเพิ่มเติมทุกแห่งนะคะ นะคะสิบรายการโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นถนนนะคะเจ็ดสิบสี่โครงการมีประปาสองโครงการนะคะแหล่งกับกักเก็บน้ำหนึ่งที่เป็นหน่วยต้นสังกัดเขาขอให้ให้เรานะคะนี่ก็อบทใดนะคะที่ได้รับเงินจัดสรรของปีหกหกให้ท่านเร่งรัดการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อท่านจะได้ทราบว่าเงินคงเหลือของท่านน่ะเหลือเท่าไหร่ ให้ให้รีบขอใช้ภายในสามสิบเอ็ดมีนาคมท่านต้องรีบนำเสนอโครงการทั้งนี้ว่าโครงการเนี่ยที่ขอใช้เงินเหลือจ่ายของท่านเนี่ยมันต้องเป็นโครงการเดิมเช่น